สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่จะจัดการเรียนการสอนของปีการศึกษา 2566 และยังเป็นวันที่เรือจ้างลำนี้จะได้ส่ง ลูกนักเรียนถึงฝั่งอีกระดับหนึ่ง เพื่อศึกษาต่อในระดับ การศึกษาระดับชั้นมัธยมต่อไป
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติภายงยุทธ ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ
ชื่อเด็กหญิงการมณีโคมารามกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชื่อเล่นชื่อปาค่ะ
แล้วผมชื่อเด็กชายสรรัตน์พันทวี ชื่อเล่นแท็บเล็ตครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิดาล่ำสัน ชื่อเล่นชื่อมะปางค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายป้องเกียรติพิมพ์วันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรุศเมืองเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 <laughs> จนถึงป.6 ชื่อเล่นชื่อเฟส
หนูเข้าศึกษาโรงเรียนบ้านแหลงแป้นตั้งแต่ชั้นอนุบาล 3 ถึงป.6 ค่ะ
เรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ครับ
สำหรับหนูนะคะ เข้าศึกษาตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ค่ะความรู้สึกมีความผูกพันกับโรงเรียนบ้านแหลงแป้นค่ะ มีความรักมีความอบอุ่น คุณครูให้ความอบอุ่นดีมากค่ะ คุณครูใจดีไม่ดุค่ะ
ความรู้สึกของผมนะครับ ผมคิดว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดี มีครูคอยสอน ที่มากมายคุณครูทุกท่านมีรอยยิ้มครับ
ความรู้สึกนะคะ คุณครูเป็นคนที่ใจดีมากค่ะ ส่วนผอ.ก็พาร้อยดอกไม้ค่ะ
ความรู้สึกของผมที่อยู่โรงเรียนนี้ครูก็ ใจดีครับ
โรงเรียนนี้ผมรู้สึกผูกพันมากครับ ผูกพันกับทุกคนครับ และคุณครูที่นี่ใจดีและอบอุ่นมากครับ ไม่ค่อยได้ตีครับ แต่ถ้าดื้อก็ตีครับ
สำหรับความรู้สึกของหนูนะคะ โรงเรียนบ้านแหลงแป้นเป็นโรงเรียนที่อบอุ่น ครูเป็นคนที่ใจดี เอาใจใส่นักเรียน ไม่ดุ ไม่ตีค่ะ มีที่อยู่ให้กินกับข้าวตอนเที่ยงอร่อยมากค่ะ นะคะ น้องๆก็เป็นน้องๆที่มีความอบอุ่นให้กับพี่ๆค่ะ
เพื่อนๆน้องๆเป็นคนน่ารักค่ะ น้องๆพูดยากเกินไปหน่อยค่ะ แต่ก็น่ารักค่ะ
ส่วนน้องๆที่น่ารักน่ารักทุกคนนะคะ
หลังจากจบโรงเรียนบ้านแหลงแป้นหนูได้ไปต่อที่โรงเรียนคำเหือนแก้วชนุปถัมภ์ค่ะ สอบติดแล้วค่ะ ความฝันหนูอยากเป็นหมอค่ะ
ของหนูคืออยากเป็นนักวอลเลย์บอลค่ะ จบป.6 นี้หนูจะไปต่อที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากจบป.6 นะคะ หนูก็ได้สอบเข้าโรงเรียนคำเหินแก้วชนูปถัมภ์หนูสอบติดแล้วค่ะ เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้หนูได้ประสบความสำเร็จนะคะ
ที่ผมจบป.6 ผมไปศึกษาต่อที่โรงเรียนกู่จานวิทยาคม สิ่งที่ผมอยาก เป็นในอนาคตคือนักกีฬา ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ขอบคุณครับ
นะครับผมอยากเป็นนักกีฬาครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ตอนผมจบจากป.6 ผมจะไปศึกษาต่อที่ คำเหมือนแก้วชนูปถัมภ์ครับ จบป.6 จบม.6 ไปผมอยากไปเป็นตำรวจครับ ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพันนิพาวิสูรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหล่งแป้นค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีกับลูกๆ นักเรียนทุกคนนะคะจำนวน 6 คนที่จะไปจากอ้อมกอดของโรงเรียนบ้านแหล่งแป้นนะคะ ไปสู่รั้วสู่ชีวิต ในการศึกษาในขั้นต่อไปค่ะกับความรู้สึกนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.6 ที่จะจากอ้อมกอดโรงเรียนบ้านแหล่งแป้นนะคะ ไปสู่ชีวิตในการเรียนในชั้นที่สูงขึ้น ก็ขออวยพรให้ลูกๆมีความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นคนดีของสังคม แล้วอย่าลืมกลับมาพัฒนาโรงเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพักวิภาสมเพ็งครูประจำชั้นป.6 นะคะ อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่พวกเราอยู่ป.3 แล้วนะ เพราะฉะนั้น ครูสอนอะไรมา สอนมาเยอะแยะเลยจำแล้วก็นำไปปฏิบัติ ให้จำคำที่ครูสอนแล้วก็นำไปปฏิบัตินะลูกนะ เมื่อใดก็ตามที่หนูเหนื่อย หนูล้า หนูขาดกำลังใจ กลับมาที่นี่ ครูรออยู่ที่บ้านแหล่งแป้น อ้อมกอดของครู รอที่จะกอดพวกเราได้ตลอดเวลา ขอให้โชคดีลูก
ก็สวัสดีนะคะ คุณครูกรวรรณชวีรักษ์ค่ะ เป็นครูสอนอนุบาลประจำชั้นอนุบาลนะคะ ซึ่งสอนมาแล้ว 12 รุ่น รุ่นที่จบปีนี้เป็นรุ่นที่ครูสอนอยู่รุ่นที่ 3 นะคะ เป็นเด็กที่น่ารักมากนะ เป็นแชมป์อนุบาลแชมป์ปั้นดินน้ำมันของครู ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเลยทีเดียว เป็นเด็กที่น่ารักรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งซึ่งก็ครูเป็นคนที่สอนในวัยอนุบาลมาประคบประหงมมาเรื่อยๆ จนเขาสำเร็จการศึกษาแล้ว ก็มีความยินดีมากๆนะคะที่ เห็นลูกๆแต่ละรุ่น มีความสุขได้จบออกไปแล้ว ได้เรียนต่อสูงขึ้นแล้วบางคนก็ประสบผลสำเร็จไปแล้วก็กลับมาหาคุณครู ซึ่งอ้อมกอดของคุณครูอนุบาลก็ยังรอกอดอยู่นะคะ อย่าลืมครูอนุบาลรักเด็กๆทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูจิติมาคุณพาทีนะคะ ชื่อเล่นคุณครูจิตค่ะ วันนี้คุณครูรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ลูกๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จะจบการศึกษาในวันนี้นะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนมีอนาคตที่ดีตั้งใจเรียนนะคะ และก็อย่าลืมโรงเรียนบ้านแหล่งแป้นนะคะ กลับมาเยี่ยมคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณครูยุวดีนางเมืองรักนะคะชื่อเล่นชื่อครูแป้งค่ะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ค่ะ ปีนี้รู้สึกยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้จบการศึกษา หวังว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ จะไม่ลืมคุณครูและก็โรงเรียนบ้านแหลงแป้นนะคะ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านแหลงแป้นบ่อยๆนะคะโชคดีค่ะ
หนูอยากจะบอกกับพี่ๆทุกคนว่าถึงพี่ๆจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว แต่พี่ๆก็ยังอยู่ในใจน้องๆทุกคนนะ ขอให้พี่ๆโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย
หนูอยากจะบอกพี่ๆว่าหนูรักพี่ๆนะคะ พี่ๆอย่าลืมกลับมาหาพวกหนูนะคะ และขอให้พี่ๆมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เราอยากจะบอกกับพี่ๆว่าพี่ๆอย่าลืมพวกหนูนะคะ อย่าลืมกลับมาเล่นกับพวกหนูนะคะ ขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมพวกหนูนะ อย่าลืมโรงเรียนบ้านแหลงแป้นนะ ขอให้โชคดีนะคะ
บ๊ายบาย
จึงจบลง รูปเธอยังมี ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน